สวัสดีค่ะ มันบ่เห็นนะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดียามเช้าเด้อค่ะ จักโมงละบุญ
จากเจ็ดโมงกว่าสองสี่สองโมงละ
สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสาวกนิกากะพาพี่น้องเขาโคกเขาปลาคือเก่าเลยค่ะ
ตามล่าหาเห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง
หาเห็ดปวกคือเก่าค่ะ พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิไปหาเห็ดหยังเนาะแถวบ้านเห็ดก็บ่ออกกะต้องมาป่าเก่าที่แล้วว่าสิบ่มาแต่กะมาคือเก่าค่ะ <laughs> บ่บ่มีหม่องไปแล้วไป
แมนครับสวัสดีครับมาหอดแล้วครับเอาจิ้มก่อนครับจากสองดอกครับ สองดอกแรกแหกมัน
สองดอกแหลกแหกมัน
เงียน
ถอดได้ปะนี่ งอดให้แน่เออ ว่าแต่สิถอดได้
มองเก้าครับนี่มองนี้
ว่าเอาห้อยเก่าที่เขาเอาหมูแหลกหมูวาน
แมน
เหลือขึ้นมาอีกสองดอกพี่น้อง มันมันค่ะสองดอกแรกแหกมัน ที่ไข่เขียวค่ะงามๆเลยพี่น้อง มีดเสียหมู่บ้านนี่ บ่ได้มีดลงมาซ้ำ
ลืมครับเมื่อวาน
เอาเห็ดปวกผัดโป้งมีดใบมองเห็ดปวก
มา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 เห็ดปวกตับกำลังจูบงามๆครับนี่ โคตรมาเป็นกองทัพเลยพี่น้อง
โคตรหลาย
โคตรหลายแห่งครับ
อืม
ไปต่อบ่ได้ครับ
ถอย
ต้องถอยทับอุ้ยพี่น้อง
ถอยทับแล้ว
ถอยทับไปมองไหมครับปวกจิกครับ
มา
มีสองดอกครับมองนี้ ไปเรื่อยๆเด้อครับ สิปล่อยบ่เห็ดปวก แดงเนาะครับ
คนละหลายพี่น้อง ยันบ่พออยู่
เรียงหนากระดานหนากระดานต้องลบกับต้องถอย
อืม แม่นคนหลาย
คนหลายครับ
อีมาลองกองแกงซะก่อน
งั้นเริ่มต้นครับ พอแล้วดอกหนึ่ง <laughs> มีดอกเดียวครับพี่น้องมองนี้
ดอกเดียวกัน
ดอกเดียวทนโทษครับ
กะงามเนาะ
เอ้ยถือถือโอ้ย
โอ้ย บ่เห็น
บ่เห็นโอ้ย
หอยเก่าเจ้าของ
บักยาง ใหญ่บ่เห็น เอามีจักดอก ขี่เก่าเด้อพี่น้อง
ขี้เก่าเจ้าของ
ตัวนี้แม่นบ่
บ่แม่น
เอาใหญ่โซนเด้อพี่น้อง ออกจากข้างในล่ะ อยู่เลาะทางครับได้ยินเสียงรถแน่ก็ อย่าว่ากันเด้อ ไปหาไปเรื่อยๆมึงเฮ้าสิพอบ่ <laughs> สิหมานน้ำมูบ่มื้อนี้ บ่ได้เงี่ยงเด้อครับมื้อนี้ออกทั้งเช้าเนาะ มาจังโมงก็มา ฮะ
เจ็ดแปดโมงแล้ว
เจ็ดแปดโมงเนาะมื้อเช้า ฝนก็ตกครับมื้อเช้าทางบ้านแต่ในป่าบ่ตกเนาะ ไปหาครับเป็นจังฮะ
เฮ็ด
เฮ้ย นั่นเฮ้ยโอ้ยบอกว่าท่านสุดคำอยู่พี่น้องฮะ
ไอ้แม่บ่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยพี่น้อง พี่น้อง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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่หมูนี่ หมูนี่เป็นหมูเลยครับนี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาครับอุ้ยอุ้ยไปพูดนี้ครับพูด
นี่ นี่โอ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มันอุ้ย อุ้ยพี่พี่น้องให้พี่น้องมึงก่อนเด้อ นี่งามๆเลยเนาะ
เร็วเร็วเร็วจะไปทางทาง
อุ้ยยกมาได้พอจิ้มพอจิ้มมันอยู่เหลาะทางนะครับ
จอดที่หยังนั่นนั่นโอ้ย
วันนี้ อุ้ย งามๆครับกำลังจุ่มครับ จุ่มขึ้นใหม่ๆเลยครับ
ไหน นี่มาตั้งทั้งสิ
ฮะได้อยู่นี่
มุมนี่มุมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
อืม
สาบ่ได้ดอกพี่น้อง สาถือว่า อันนี้เลยแหละเพราะว่าอุ้ย
อุ้ย
คนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม คนร้ายแฮะ
อือ อือ อือ
อืม
ว้ายว่าแต่สิบ่หมานครับ
อุ้ยขา
อยู่เลาะทางนำพี่น้อง
โอ้ยหัก
โอ้ยหักบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ให้ละให้ละแน่
นี่
ๆงัดก่อน
อยู่สองดอกครับมองนี้ แกงไปใกล้บ่เนาะ
จักบ่
แกงคือน้ำแกงนะ
นี่พี่น้อง
นี่งามๆครับ อุ้ย
มาทำไม
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยว่าแต่สิบ่หมานมาสายครับพี่น้อง มาสายกับพ่อคนกัน พระ แน่ครับพระคน
อืม
นี่ มีแต่หากใหม่ หากใหม่หลายครับพี่น้อง
สวย
อือ โอ้ย กำลังสียางเขาไป มองเคยได้เนาะ แหม
เมียน
คนพี่น้อง
อุ้ย
เรียงหนากระดานมาเลยครับ
ขาด
อืมมันหมาน
อืม
เดี๋ยวจะคอยเอามาร่วมกันพี่น้อง ว่าจักดอกเนาะ มามา งัดเลยงัดเลย
อ้อมพ่นหน่อยเลยเลยนี่
อยู่เลาะเลาะทางให้แต่บ่อันนี้เด้อพี่น้อง
เปล่าค่ะ
ฟ้าวครับ ข้างในก็ต้องฟ้าวคือกันแหละ เสียงรถก็สิแล่นตลอดนะครับ
บ่มันบ่คือมันบ่คือเขามามามายามตีสี่ตีห้ามันบ่ทันมีคน
แม่น แม่นครับ เหมือนยัง เฮ้ย นี่นี่นี่
มันมืดบ่ล่ะเธอ
นี่เอา แสงแดดเนาะ
แสงแดดสะท้อนโอ้ยบ่ได้ฟิวเลย
แมน นี่เอาเห็นอยู่ครับ อู้เหลียวพอเห็นนะ
โอ้ยบ่
อู้เกือบเหยียบนั่น
โอ้ย
อู้
โอ้ย
มึงมึงมึง อู้ดีสะพี่น้องดีสะดีสะนั่น ดีสะ
เบิ่งโอ้ย แน่บ่เห็น
ดีสะดีสะกำลัง
เกือบแต่เหยียบเอาสะสะอย่าหยัง
กำลัง อืม เอาเอางัดงัดงัด
ไหน อุ้ยงามเนาะ
อืมละ
แดดมันส่อง
เอา สางมัน ธรรมศาสตร์ของแดดครับพี่น้อง เลือกบ่ได้
อืม
เอา แทงลงไปลึก แทงลงไปลึกๆนั่นละ บุด บุดเสียบเสียบ
อืม เสียบเสียบ
ว้าว มันคือกันละนาย
อีสานเซออนเดว่ากันนี่ก็ผาดบ่ผาดเด้อค่ะ
แมน ได้จิ้มคือกันเด้อเช้านี่อุ้ยนั่นกำลังโผล่อุ้ย
ได้งัด โอ้ย นี่เด้ เคลียร์ไปถือ
นี่นี่นี่อันหนึ่งนี่นี่
โอ้ยตัวนั้นอยู่ในขี้ดินเนี่ย อืม
อู้นี่
อืม
ได้จิ้มคือกันแหละ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
บอก ไปจิ้มคือกันเลยเพื่อน
เออ
อืม
อุ้ยวังเสาเหลือใจเพิ่นจะเนาะ โอ้ยเพิ่นอยู่ไกลเนาะมื้อเช้าเพิ่นก็ได้มากก่อนแล้ว
คุณคุณคุณ
ฮะ
คุณอีก
ไผ
คุณ
อุ้ยมันย้ายมาพี่นะ
อืม
มันจักดอกครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้น่าจังบ่เห็นเกือบเหยียบ
นะ
อืมต้น
อู้ท่านได้เลาะดีอยู่พี่น้อง จุ่มๆครับนี่
ไหน
อู้กำลังขึ้น นี่
คุณ
อุ้ย
นี่นี่ต้นนี้มันจะดินเลย
นะ
อืม อ๋อ
เอา อุ้ย อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดปวก
หักขาดมา
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออีหยัง
มาเด้อผู้ใดสิมา
โอ้ยหัก
<laughs> มาเด้อนายมาเด้อ <laughs> อืม นี่กำลังโผล่จากดินเลยครับนี่
อือหือหูดเออหัก นี่
นี่ครับงามๆเลยครับ
เดี๋ยวเหลือดอกหนึง
เฮ้ย
มาเจอเอิ่นเขาเห็นหยัง
นะ
เขายังจีบหมูใหญ่อยู่สะเออ
โอ้เอินมาเอินมาซอยจิ้ม
บ่
อืม
<laughs> เป็นมาโครงการคนละครึ่งบ่
ว่า มือเสาเพื่อกับหมานไปแล้วเนาะ
แม่นอุ้ยหมูใหญ่แห้งพี่น้องอีสานสะออนเดพอ
แมน แมนครับ
สุดยอดเลยใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ไปครับไปหาต่อบัดนี้ โอ้ยสวยมากอะหอนแดดแล้วพี่น้องเอ้ยขันยางบ่พอกับบ่พอเด้อครับเห็ดปวกนี่ เนาะ
อืม
มันบ่คือเห็ดอื่นครับ เห็ดปวกเป็นเห็ดที่หายากกันแม่นออกหลายๆก็สิเห็นอยู่ครับกันช่วงนี้ก็เริ่ม ว่ายไปล่ะเนาะ
แม่น อีกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย อู้หมู่นี่ก็ได้หลายแล้วพี่น้องมึงซองกระตาก่อน <laughs> ว่าแต่สิบ่หมานครับนี่
เฮ็ดแดงบ่ได้ทายเด้อ
เห็ดแดงบ่ได้ทายครับ ไปไปลุ้นกันต่อว่าสิหมานอีกบ่ไปครับ นี่หยัง สกมวยบ่ นั่นอีกแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้ยเอาเคลียร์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 โอ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ยนี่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 
นี่ขี้ดินก็มี
งามๆอีกแล้วครับหมู่นี่อุ้ยโทษเด้อครับ หมากับมานำหมาป่า มานี่นี่ นี่ นี่นี่นี่อีกหมู่นึง
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
โอ้ย จุ่มหนึ่งเนาะ พี่น้อง นี่ อย่าว่าเด้อหมานแล้วพี่น้องอย่าว่า เอ้า เร็วๆบางหนึ่งกัน รถออกไปปีอับหนึ่งครับบางหนึ่ง
คน
เลี้ยวเขามากกะยานเพิ่นจอดรถจดครับ
คนกันหลายอยู่
<laughs> เออโอ้ย
ให้แน่ๆ
โอ้ยได้ภาพบ่ได้ภาพอย่าว่าเด้อครับ
โอ้ยโอ้ย
ฟ้าวครับช่วงนี้ สาวกนิกาเบิ่งที่ละควัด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  เร็วเร็วเร็วขอหัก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  นี่บ่
เดี๋ยว
ฮะ
มด
หมด โอ้ย
เอาที่
นี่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 งามงามงาม งามอุ้ยน่ะใบไม้ใบไม้ เอาใบไม้ออกนะ นี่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 ใบไม้
เฮ้
นี่
นี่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 
เออนั่นแหละ
ตัวนี้เอาเครือนี่ออกก่อน หักใส่ต้นไหนเขาก็ไปแห้ง
อืม
หันไปพุ่น
เอา
เอาพุ่นก่อน
เอาตัวไหนก่อน ตัวนั้นตัวไหนก่อนนะนั่นเบียบจ่อยนั่น เขาก็เอาทางนอกว่าก่อน
โอ้ยดินผุยแห้ง
เอาทางนอกก่อนนี่นี่จังมันสิงัดทางในได้เออนี่มันถือเห็นบ่เนี่ย เอา เฮ้ย
อุ๊ยหัก
เนื้อ หักโอ้ยโอ้ย
อืม
อุ้ยเงียบแล้ว
ขาพอดี
ฮะ
ขามันผุ ว้าย
ว้าย คนคนอื่นแล้วว้าย นั่นเห็นบอกบอกแล้วว่า
เจ้าอย่าเสียงดังเดี๋ยวที่สบยังดูอ่ะ
ให้ฟังฟัง ห่วย เอ้ามาบอกก็ได้
ยังบอกกระใจ
เงียบเลย
เงียบนี่หอดูอีกโอ้ย ตาย เออเออเออปันใดอยู่เนี่ยแต่
อืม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  อืมอืม
อุ้ยสั่ง
อืมอืมอืม
บอกว่าอย่าว่าโอ้ อุ้ย คนว่าอย่าปากอย่าปาก อุ้ย ยังมาใบมือ
เอ้า
อยู่
มันบ่ให้ปากเนาะก็
อุ้ยนั่นเห็นบ่หักจ่อย
นั่น
เบิ่ง
ขวดมึงขวดมึงมีบ่
หมดแล้ว
ยันมีลูกเต่าเพิ่นนำ
อือ
ไหน อุ้ยนี่หมานแล้วพี่น้อง
ไป
เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละเนาะ
แม่นได้ซ้ำนี้แหละ
ได้ซ้ำนี่แหละนี่ คือจิ
ไปย่างหลาลอยล่ะอวยไปหมองใหม่พุ่น
แม่น
เพราะว่าเขาไปมาเมื่อสู่หมองแล้วเนาะ
โอ้ย มันก็เทื่อสิย่างหาได้แต่ละหม่องพี่น้องเอ้ย
ไง
ย่างใกล้กับเมื่อยคันย่างเห็นมันก็บ่เมื่อยดอกพี่น้อง
ไปไป
แต่ก็ได้อยู่ครับได้จุ่มงามอยู่ไป
ย่าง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 
ไป
ไข่เขียวเด้อค่ะนี่ งามๆเลย เห็นมันปูจุ่มหนึ่ง
มา มีดก็บ่ได้
มีดบ่มีเด้อ
บ่ได้เอามา
แม่นหยังแล้วหมู่บ้านป้ามีถิ่มเนาะ
อืม
นี่เราสุวิทย์เอา
กระเป๋าก็เอาลง
มีดในรถ
ลงน้ำเนี่ยดิ
ลงเมด
ย่านเปียกฝนเมื่อวาน
ไม่บ่ได้มา วัวค่ะ
รวกรวก
อืม เฮ้ยมันบ่ได้ดอกอ้ายอืมข้างนี้มันเละ
ได้บ่ แปลตัวผุนมาจ้ะ
พึ่งหวานไอ้จิกะ
ขาอะไร
แม่น เจ๊จึงแนมบ่ฮู้
โงกเหลือง
ว่าแต่ละโงกใหญ่
แน่
อ๋อ
เป็นขาไล่ครับ สอง มาเห็ดปวกครับ เห็ดปวกจิกบ่
ปวกดอกเดียว
ปวกดอกเดียว สองดอกก็เห็นแล้ววะ
แม่นปวกตาดหน่อยเตี้ย
บ่แม่น
มันบ่มีคนนะ
อืม เพราะมันเป็นบาวอยู่เลยมันมีขน
ไข่เขียว
ไข่เขียว
ดอกไงเนาะ
อืม ละโงกเหลืองครับ เอ้ยสองดอก เป็นดอกหนึง
โอ้งามอยู่เนาะดอก
งาม
ดอกนี้จังไดลูกโป้บ่
โอ้ ดอกนี้เฮ็ดได้งาม
ลูกบ่ ไห้นำหาขาบ่พอ โอ้พี่ งามอยู่ค่ะนี่ตุ้ม
จุ่มหนึ่งครับ เฮ้ย
เดี๋ยวมีของกอดไว้
โอ้ยเคี่ยวที่ ไม่เคี่ยว
ไปเลย
หักแห้งเนาะ
อืม อ่ะพอแล้ว
โอ้เห็ดละโงกขาว
โอ้
ว้าวพอแล้วพี่น้องนี่เก็บเหลืองมาได้ข้าวหนึ่งพี่น้องนี่
มาเก็บละโงกขาวค่ะ
อืม อืม
นี่งามๆเลยเนาะ
อืม
ค่ะพี่น้องต้นนี้เขาก็หาเห็ดออกมาแล้วค่ะ หมานคือเก่าค่ะ
หมาน หมานอยู่
บ่หมานจังไดเห็ดปวกหมูใหญ่อยู่
แมน
มีแต่จุ่มเด้อค่ะข้างล่างนี่เป็นเห็ดปวกหมดเลย
มัน หมูมันเกิดเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปนะครับแมนวะ
แมนแมน มันมีแต่จุ่ม <laughs> มันเลยบ่เต็มตานี่
แมน
ข้างล่างนี่เห็ดปวกหมดเลยพี่น้อง
นี่
แมนเห็ดเห็ดเห็ดปวกตาบก็ได้ดอกนึงเนาะแล้วก็เห็ดปวกอันนี่ก็ได้นิดหน่อยเห็ดละโงกก็ได้นิดหน่อยค่ะเห็ดอันอย่างอื่นกับป้าป้ายเนาะค่ะนอกนั้นก็เป็นเห็ดปวกล้วนๆสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ
เห็ด
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามค่ะขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันค่ะมื้อนี้เข้าป่าสายแหน่ก็ถือว่าเฮาได้หมานอยู่เนาะอายเนาะ
แมนครับหมานอยู่ครับมือนี้
อืม จังไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกานำแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้ออื่นเฮาสิไปป่าใดกะลุ้นกันค่ะสิมานบ่
เนาะ เฮาสิไปอุ่นเฮาสิไปซองเฮาสิไปจะไดบ่ทันหูอยู่พี่น้องให้มึง
แม่น มื้อเช้ามันบ่ไหวค่ะ
แม่น
ฝนกระตก อยู่บ้านฝนตกแห้งมื้อเช้าฟ้าเหลื่อมพาบพาบก็เลยบ่กล้า บ่กล้าออกจากบ้าน
ดีอยู่ครับยังมีให้เก็บอยู่ หมู่บ่ใหญ่แต่กะได้เก็บอยู่ครับ
หมานๆค่ะ แม่น ไปเมื่อ
ไป